สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า พี่น้อง ก่อนเอ่อก่อนจะไปรับชมของวันนี้นะคะเรามาสรุปแนวทางกันก่อนนะจ๊ะ แนวทางฮานอยสูตรสามนอยมัดรวมนะคะ แอดมินก็เจาะมาได้นะคะแต่ว่า แอดมิน เอาสามเก้ากับเก้าสามมาใส่พร้อมกัน แอดมินน่าจะเอาหกนะคะแต่ว่า ก็มาเป็นเก้าเงือดหลายก็มี คุณพี่นกคนสวยแล้วก็คุณพี่ธีรศักดิ์ก็ทักสาวโซ่นะคะว่าทำไมสามเก้าเก้าสามสองรอบนะคะก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่คอยเตือน คอยเตือนแอดมินตลอดเลยนะคะคุณพี่ ธีรศักดิ์นะคะแล้วก็คุณพี่นกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักทั้งสองคนเลยนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะเก้าศูนย์นะคะมานะคะเข้ามาตั้งแต่นอยเฉพาะกิจเนาะพี่น้องจ๋า เนี่ยเก้าศูนย์มานะคะส่วนสามหกนะคะแอดมินเนี่ยเอาเก้าสามสามเก้าไปกลับให้เฉยโอ้ยหลุดพี่น้องเสียใจ อืมตัววิ่งมาหกนะคะศูนย์เจ็ดหลุดไปนะจ๊ะ ตัววิ่งศูนย์มานะคะศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะก็หลุดไปนะจ๊ะนอยปกตินะคะแปดหกมีไหมอ่ะไม่มีแปดเลยวันนี้ มีแต่ตารางกำลังวันนะคะแปดหกสวยงามนะคะถ้าใครจับคู่เป็นนะคะ แอดมินก็เคยบอกนะคะบางทีตารางกำลังวันนะคะใครจับคู่เป็นก็มาอยู่เนาะพี่น้อง ส่วนล่างแปดสี่นะคะ แปดสี่ไม่มีนะคะหลุดนะจ๊ะส่วนนอย วี ไอ พี นะคะสี่เจ็ด สี่เจ็ดก็ไม่มีนะคะ หลุดไปนะคะส่วนล่างเจ็ดห้าอุ้ยมาสองนอยนี่ แอดมินก็ไม่ได้สรุปก่อนนะคะเพราะว่าแอดมินก็จะสรุปพร้อมกันกับพ่อแม่พี่น้องเนาะบางทีก็ ผิดบางทีก็ถูกสรุปนะคะพี่น้อง เจ็ดห้านะคะมาตัวตรงเนาะพี่น้องจ๋าก็ยังดีนะคะที่มาเนาะพี่น้อง แอดมินนึกว่าจะหลุดนะคะก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ได้สูตรนี้ไปนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแอดมินให้วิ่งนะคะไปที่ สอง ห้า เจ็ด สามนะคะสายวิ่งของเรานะคะส่วนชุดเด่นนะคะเดี๋ยวแอดมินจะเจาะเนาะพี่น้องจ๋าก็จะมี แปด เก้า ศูนย์ แปด ก็จะเป็น เก้า เก้า สาม สาม สี่ แล้วก็จะเป็น สอง สี่ โอ้ยชนกล้องพี่น้องแป๊บ แล้วก็จะเป็น สาม สองนะคะส่วนชุดกันของเรานะคะก็จะเป็น สี่ แปด สี่ สี่นะคะแล้วก็จะเป็น หก สามนะคะ เราจะเป็น แปด ห้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นแปด ห้านะคะ สอง สี่ แล้วก็จะเป็นสาม สี่นะคะแล้วก็จะเป็นเก้า สามนะคะ แอดมินชอบ สี่คู่นะคะหรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า ก็อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า